G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Magnus สวัสดีครับ ถ้าต้องการหาโน้ตบุ๊กสำหรับพกพาไปนอกสถานที่ออกไปทำงานดีไซน์สวย พรีเซนต์งานลูกค้าอะไรต่างๆนานานะครับ นี่เลยคำตอบ ASUS U X สี่หนึ่งศูนย์ U ZenBook Series ครับ ยู เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ ยู คิว ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็นโน้ตบุ๊ก Form Factor ขนาด สิบสาม นิ้ว แต่ว่าสังเกตดีๆ จอจะเป็นจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ายัดจอใหญ่เข้าไปในโน้ตบุ๊กขนาดเล็กทำให้ขอบนั้นบางจริงนะฮะ เรื่องคุณภาพของจอตัวนี้ก็เป็น sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ IPS Panel และมี Pixel Density อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด Pixel per inch นะครับ เรียกได้ว่าเป็นจอที่ละเอียดมากนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็จะมีความหนาอยู่แค่ สิบแปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กที่บางที่สุดเลยก็ว่าได้ ส่วนสไตล์ของเขาการดีไซน์ต่างๆ ก็ออกแบบมาให้บาง เป็นดีไซน์แบบเมทัลลิก แล้วก็มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้น ส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีไฟ backlit สีขาว อันนี้ก็ไม่ได้ดูดุดันแต่อย่างใด แต่เขาเน้นคอนเซปต์ที่ว่าเรียบหรูครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเห็นว่าวัสดุของเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบของโลหะเลยนะครับ โดยที่จะมีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลาง และการเซาะร่องของโลหะนั้นจะออกมาจากเป็นรัศมีของโลโก้ ASUS นั่นเอง อันนี้ก็ทำให้ดูเรียบหรูสวยงามนะครับ เป็นรอยนิ้วมือยากด้วยเช่นกัน ทางด้านล่างก็จะให้ขารองมาเป็นยางทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ตรงช่องระบายอากาศก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก แต่ว่าก็จะเน้นพื้นที่ให้มันดูเรียบและหรูหรานั่นเอง ส่วนของทางด้านล่างและหน้าเครื่องก็จะเห็นว่ามีลำโพง ซึ่งตัวนี้จะเป็นลำโพงจากทาง Harman Kardon มีมาให้ สอง Channel สอง ฝั่งฮะ Interface หรือว่า ไอ โอ รอบๆนะครับ อันแรกก็เริ่มที่ Combo Jack สามจุดห้า มิล ทั้งไมโครโฟนและหูฟัง ยู เอส บี Type A หรือว่า สามจุดศูนย์ ที่เขาเรียกว่า สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง นะครับ ก็มีมาให้ทั้งหมด สอง ช่อง และ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีก สอง ช่อง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพอร์ต Display หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ตรงบริเวณ Touchpad เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิกแบบแข็งมีความใหญ่พอสมควรนะ โดยที่ล้อมรอบโดยขอบโครเมียมนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัว Product นั้นดูดีมีราคามากขึ้น สเปคของเจ้า ZenBook ตัวนี้นะฮะ คือ Intel Core ไอ เซเว่น เจ็ดพันห้าร้อย ยู ที่มีความเร็วสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ Memory ที่ได้มาจะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สองพันสี่ร้อย นะฮะ ซึ่งตรงนี้สามารถอัปเกรดได้สูงสุด สิบสอง กิก แต่ว่าติดเครื่องมาทั้งหมด แปด กิก นะฮะ กราฟิกก็มีทั้ง Intel เอช ดี Graphics และ GeForce เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ส่วน Storage ตัวนี้ที่ได้มาก็จะเป็น Hard Disk จานหมุน หนึ่ง เทราไบต์ ห้าพันสี่ร้อย รอบ แต่ผู้ใช้งานสามารถอัปเกรดเป็นแบบ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ได้ครับ โอ เอส หรือว่าระบบปฏิบัติการที่เราได้มานะครับ ตัวนี้จะเป็น Endless ซึ่งเป็น Open Source มาตรฐานเดียวกับตัว Linux นะฮะ แต่ว่าก็ยังมีเวอร์ชันที่เป็น Windows ให้มาด้วยนะครับ แล้วแต่เราเลือกซื้อกัน Storage ของเจ้า ZenBook ตัวนี้อย่างที่ได้ว่าไปนะครับ เขาก็ยังเป็น Hard Disk จานหมุน เพราะฉะนั้นความเร็วที่ได้ก็ยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ อันนี้เราก็ test ด้วยโปรแกรมของตัว Linux เองเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลย Speed ก็อยู่ที่ระดับค่า read ค่า write read อยู่ที่ สองร้อย กว่า write อยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ อันนี้หน่วยเป็นเมกะไบต์ ถ้าคุณอยากแรงกว่านี้ อยากใช้งานให้ลื่นไหล ผมแนะนำว่าคุณไปใส่ เอ็ม ดอท ทู ซะ ราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ตีหลวมๆว่า สองหมื่นห้าพัน ละกันนะครับ ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าคุณได้โน้ตบุ๊กที่ดีไซน์สวยอย่างนี้ พกพาได้จริง เพราะว่าน้ำหนักเขาถือว่าเบามากนะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ยังคงมีมาให้นะฮะ ไม่ใช่ ยู เอส บี Type C อย่างเดียวเหมือนพวก ZenBook รุ่นที่บางกว่านี้นะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความหนาเออสุดท้ายแล้วก็จะเป็นเรื่อง Windows นะครับ Windows เขาไม่มีมาให้ อันนี้ก็จะเป็น โอ เอส Operating System จาก Endless นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐาน Linux การใช้งานทั่วไปสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ชินหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ไปเอา Windows มาลงซะแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ยังด้อยตรงนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะใช้ โอ เอส นี้ไม่เป็น ยังไงก็ขอขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่จะส่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มาให้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ